เตือนคนไปวัด ห้ามไปเวลานี้เด็ดขาด ระวังจะได้บาปมากกว่าได้บุญ ตกนรกไม่รู้ตัว ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรานะคะ การไปทำบุญนับว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการทำความดี นับว่าเป็นกรรมดี เป็นการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ โดยการกระทำความดีตามหลักคำสอนในศาสนา เพื่อเพิ่มพูนความดี และเพื่อกำจัดความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ได้ออกไปจากใจ การทำบุญนำความสุขมาให้ ทำให้จิตใจของเราเบ่งบานไปด้วยบุญ แต่สิ่งที่ศาสนิกชนเช่นเราๆควรทราบว่ามีบางวันเวลาที่ไม่สมควรจะไปวัด ซึ่งในที่นี้หมายถึงช่วงเวลากลางวันบางช่วงเท่านั้น เนื่องจากพระภิกษุในวัดท่านจะมีกิจที่ต้องทำ ซึ่งเป็นกิจของสงฆ์โดยเฉพาะ ถ้าเราไปวัดในวันและเวลาดังกล่าวแล้ว ก็จะไม่มีโอกาสไปทำบุญหรือพูดคุยได้สะดวก และอาจเป็นการรบกวนท่านอีกด้วย 1. ไปวัดในวันโกน วันโกนคือวันที่พระต้องทำกิจ คือโกนผม โกนหนวด ตัดเล็บ ปฏิบัติตามกฎของท่าน ที่จะไว้ผมยาวได้ไม่เกิน2 เดือน หรือ2 นิ้ว ไม่ไว้หนวดเครา ไม่ไว้เล็บยาว ไม่ให้ขนจมูกยาวเป็นต้น ซึ่งวันโกนนับง่ายๆว่า เป็นวันก่อนวันพระ1 วัน คือวันขึ้น7 ค่ำกับวันแรม7 ค่ำ และวันขึ้น14 ค่ำกับแรม14 ค่ำ หรือไม่ก็ตรงกับแรม13 ค่ำ ถ้าเป็นเดือนขาด ซึ่งช่วงเวลากลางวันของวันนี้ยังไม่ควรไปรบกวนท่าน 2. ไปวัดในวันสวดปาติโมกข์ กิจของพระอีกอย่างหนึ่งคือทุกครึ่งเดือน วันที่ 15 หรือวันที่ 30 31 พระท่านจะต้องลงโบสถ์ฟังสวดปาติโมกข์ ซึ่งเป็นการฟังการสาธยายทบทวนศีล 227 ข้อ ที่พระพุทธองค์ทรงประทานไว้ให้ในวันมาฆบูชานั่นเอง ช่วงเวลากลางวันในวันนี้ก็ไม่สมควรจะไปวัด เพราะท่านจะทำกิจสำคัญอันเป็นการรบกวนท่าน 3. ช่วงเวลากวาดและทำความสะอาดวัด ช่วงเวลาบ่ายแก่ๆประมาณ 4-5 โมงเย็นของในแต่ละวัดก็จะมีกิจที่พระสงฆ์ต้องร่วมกันทำ ซึ่งปกติท่านก็สามารถทำได้ทั้งวันอยู่แล้ว ซึ่งแต่ละวัดอาจไม่เหมือนกัน แต่จะมีเวลาช่วงที่พระภิกษุสามเณรไม่เว้นแม้แต่เจ้าอาวาสท่านจะออกมาร่วมกันกวาดและทำความสะอาดวัดพร้อมกันทั้งหมดนอกจากเป็นการทำความสะอาดให้วัดน่าดูแล้ว ยังเป็นการฝึกฝนขัดเกลาจิตใจของพระท่านอีกทางหนึ่ง ผู้ที่จะไปวัดนั้นควรสอบถามหรือศึกษารายละเอียดข้อปฏิบัติของวัดนั้นๆ จากพระในวัดให้ดีก่อน 4. ช่วงเวลาที่พระท่านกำลังปฏิบัติธรรม การไปรบกวนพระสงฆ์ที่ท่านกำลังปฏิบัติธรรมอยู่กลายเป็นบาปได้เช่นกันไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามซึ่งเป็นกันมากในหมู่คนที่ไปทำบุญที่วัดและสำนักปฏิบัติธรรมโดยคิดแต่ประโยชน์ความสะดวกส่วนตนโดยไม่นึกถึงพระทั้งที่พระท่านกำลังปฏิบัติธรรมอยู่เรื่องนี้มีตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงผลเสียอย่างชัดเจนจากคำบอกเล่าของหลวงปู่ดูลย์อาตุโลพระอริยเจ้าสำคัญอีกรูปหนึ่งของเมืองไทยท่านได้เมตตาบอกกล่าวเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์หลวงปู่ผู้สนใจทำปฏิบัติกำลังนั่งภาวนาเงียบอยู่ไม่ห่างจากท่านเท่าใดนักบังเอิญมีแขกมาหาลูกศิษย์ผู้นั้นแต่ไม่เห็นก็มีศิษย์อีกท่านหนึ่งเดินเรียกชื่อท่านผู้กำลังนั่งภาวนาอยู่ด้วยเสียงอันดังและเมื่อเดินมาเห็นศิษย์ผู้นั้นกำลังภาวนาอยู่ก็ยังไปจับแขนดึงท่านขึ้นมาทั้งที่ท่านกำลังนั่งภาวนาเมื่อผู้นั้นห่างไปแล้วหลวงปู่ดุลท่านจึงเปรยขึ้นมาว่า ในพุทธกาลครั้งก่อนมีพระอรหันต์องค์หนึ่งกำลังเข้านิโรธสมาบัติก็มีนกแสกตัวหนึ่งบินโฉบผ่านหน้าท่านพร้อมกับเสียงร้องท่านว่านกแสกตัวนั้นเมื่อตายไปแล้วได้ไปอยู่ในนรกแม้กับนี้พระพุทธเจ้าผ่านไปได้พระองค์ที่สี่แล้วนกแสกตัวนั้นก็ยังไม่ได้ขึ้นมาจากนรกเลย ซึ่งก็หมายความว่าการที่คนเรานั้นไปขัดขวางการปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์นั้นไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามจะเป็นบาปอย่างมหันต์โดยที่หลายคนอาจจะไม่รู้ตัวการไปขัดขวางการปฏิบัติธรรมหรืออะไรก็ตามจริงๆแล้วต้องดูที่เจตนาเป็นหลักดูที่กฎแห่งกรรมถ้าเป็นกรรมที่ไม่ได้มีเจตนาหรือขาดเจตนาก็อาจจะกลายเป็นอโหสิกรรมได้ ดังนั้นควรระมัดระวังตนให้ดีรู้จักสำรวมทั้งกายวาจาใจ วัดนั้นเป็นสถานที่ที่เราสามารถไปได้บ่อยๆก็จริงแต่อย่างไรก็ตามวัดถือเป็นสถานที่ประกอบบุญอันมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของสถานที่อยู่แล้วรวมถึงพระในวัดด้วยเราต้องรู้จักกาลเทศะคือรู้ทั้งเวลาและโอกาสอันเหมาะสมจึงจะได้บุญอย่างที่ปรารถนา แต่ถ้าหากว่าท่านใดไม่มีเวลาที่จะไปทำบุญที่วัดวันนี้เราก็มีวิธีทำบุญทำทานแบบง่ายๆทำอยู่บ้านก็ได้บุญที่นอกเหนือจากการไปวัด 1. การรักษาศีล การรักษาศีลก็นับว่าได้ทำบุญแล้วค่ะดังนั้นพยายามหมั่นรักษาศีลกันให้ได้หากศีลแปดยากไปอย่างน้อยก็ขอให้ได้รักษาศีลห้าให้ได้เป็นประจำด้วยอานิสงส์เหล่านี้จะส่งผลดีกับตัวเราและทำให้เราได้รับบุญกุศลด้วย 2. คิดดีทำดีอยู่เสมอ พยายามคิดแต่สิ่งดีๆ พูดแต่สิ่งดีๆ ทำแต่สิ่งดีๆ รู้จักปล่อยวาง มองโลกในแง่ดี และหากมีคนมาขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหน หากเราสามารถช่วยเหลือได้ ก็ควรช่วยเหลือเขาไปด้วยความเต็มใจ 3. ทำบุญทำทาน ด้วยการให้และบริจาคตามกำลัง หมั่นทำบุญทำทานให้กับคนยากไร้ คนที่เดือดร้อน มูลนิธิต่างๆ ผู้ประสบภัยต่างๆ ซึ่งถ้าหากว่าท่านไม่สามารถที่จะเดินทางไปด้วยตนเองได้ ก็มีวิธีการทำบุญโดยการบริจาคออนไลน์ได้ตามความสะดวก 4. สวดมนต์นั่งสมาธิ หาเวลานั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 15 นาที และสวดมนต์บทอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นแผ่เมตตา บทพุทธคุณอิติปิโส คาถาชินบัญชร บทพาหุงมหากา หรืออะไรก็ได้ ตามแต่ศรัทธาและความสะดวก หากทำได้ทุกวัน นอกจากจะทำให้จิตใจเรานิ่งสงบ มีสติและสมาธิในการทำสิ่งต่างๆแล้ว ยังได้บุญอีกด้วย 5. การให้อภัยผู้อื่น การให้อภัยนับเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ และเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ดังนั้นหากใครทำอะไรก็ตาม ให้เราโกรธเคือง เราไม่ควรไปเก็บมาเคียดแค้น แต่ในทางตรงกันข้าม เราควรให้อภัย และอโหสิกรรมแก่กันไป หากเราสามารถให้อภัยทาน และก้าวข้ามผ่านมันไปได้ จะทำให้เราเติบโตขึ้น รวมถึงจิตใจจะได้ผ่อนคลาย รู้สึกสบายและเป็นสุขด้วย 6. ทำบุญกับพระที่บ้าน ไม่ต้องไปไกลที่ไหนเลย เพียงแค่คุณทำบุญกับพระที่บ้าน ซึ่งก็คือพ่อแม่ ผู้มีบุญคุณกับเรา เลี้ยงดูเรามา โดยการเลี้ยงดูอุ้มชูท่าน ทำให้ท่านมีความสุข ทำแต่สิ่งดีๆ ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน หากมีเวลาก็พาท่านไปเที่ยว หรือไปทานอาหารข้างนอกบ้านบ้าง เมื่อคุณเห็นท่านมีความสุขยิ้มได้ เพียงเท่านี้ก็ทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจ และมีความสุขตามไปด้วยแล้วค่ะ เห็นไหมว่าไม่ยากเลยกับการจะทำบุญทำทาน แบบไม่ต้องไปวัด ลองนำไปทำตามกันดูนะคะ รับรองว่าทำได้ตามนี้ คุณก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญเช่นกันค่ะ และท้ายที่สุดนี้ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ